สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะกังวลอยู่เหมือนกันนะคะ เรื่องข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยอาจจะหลุดรั่วไปตอนที่เราใช้ AI หรือเปล่า
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับช่วงนี้ เพราะ AI มันเข้ามาอยู่ในชีวิตเราเยอะขึ้นจริง
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลยทั้งเคสที่เกิดขึ้นจริง ความเสี่ยงต่างๆ แล้วก็แนวทางป้องกันด้วย คืออยากจะมาเจาะลึกกันดูว่า อันตรายจริง ๆ มันมีอะไรบ้าง แล้วเราจะรับมือยังไงดีทั้งระดับบุคคลแล้วก็องค์กรเลยนะคะ
ๆ ครับผม
เปิดมาก็มีเคสหนึ่งที่แบบโอ้โห น่าตกใจเหมือนกันค่ะ เคส Mac h i r ที่เป็น chatbot รับสมัครงานของ McDonald's อะค่ะ
อ๋อครับที่มีข่าวออกมา
ใช่ค่ะ มีข่าวว่าทำข้อมูลผู้สมัครรั่วไปถึง 64 ล้านคน คือเยอะมากนะคะ
โหเยอะจริง ๆ ครับ แค่ช่องโหว่ด้านความปลอดภัยนิดเดียวเอง
นั่นนะสิคะทำให้เห็นเลยว่าเรื่องนี้มันแบบใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลย
ครับผม
งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าความเสี่ยงหลักๆ จากการใช้ AI เนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างข้อมูลจาก Gartner ก็น่าคิดนะคะ เขาคาดว่าภายในปี 2570 เนี่ย ปัญหาข้อมูลรั่วที่เกี่ยวกับ AI กว่า 40%เลยนะ จะมาจากการใช้ generative AI ข้ามประเทศแบบไม่ระวัง
สถิตินี้น่าสนใจครับ แสดงว่าการใช้งานแบบไม่เข้าใจหรือไม่มีการควบคุมที่ดีพอเนี่ย เป็นปัญหาใหญ่ได้เลย
แล้วก็ยังมีเรื่องที่เรียกว่า Shadow AI อันนี้คือพนักงานในบริษัทเราเนี่ยแหละค่ะ แอบเอาข้อมูลสำคัญของบริษัท หรืออาจจะเป็นข้อมูลส่วนตัวลูกค้า ไปใส่ใน AI สาธารณะ อย่างพวก ChatGPT Gemini อะไรแบบนี้
ใช่ครับ โดยที่องค์กรอาจจะไม่รู้เรื่อง หรือไม่ทันได้อนุมัติเลย
ใช่ค่ะ กลายเป็นว่าข้อมูลอาจจะรั่วออกไปแบบไม่รู้ตัวเลย อันนี้น่ากลัวมาก
ครับ ประเด็น Shadow AI นี่น่ากังวลมากนะครับ เพราะมันหมายความว่าองค์กรสูญเสียการควบคุมข้อมูลไปเลย ไม่รู้เลยว่าข้อมูลอะไรบ้างที่ออกไปข้างนอก
แล้วยังมีช่องโหว่ในตัว AI เองอีก อย่างที่เรียกว่า jailbreaks ที่มีคนทดลองสั่งให้ AI ทำเรื่องผิดกฎหมายได้อะไรอย่างนี้
อ๋อ ครับ อันนี้ถึงจะไม่ใช่ข้อมูลรั่วโดยตรง แต่มันก็ชี้ให้เห็นว่าตัว AI เองมันก็มีจุดอ่อน มีความเปราะบาง อาจจะถูกหลอก หรือถูกใช้ในทางที่ผิดได้เหมือนกัน
เหมือนเป็นช่องทางให้เกิดปัญหาอื่นตามมาได้
ใช่ครับ แล้วอีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ เลยคือเรื่อง AI literacy หรือความรู้ความเข้าใจของผู้ใช้เองนี่แหละครับ
คือคนยังไม่ค่อยเข้าใจความเสี่ยงเท่าไหร่
ประมาณนั้นครับ บางทีก็อาจจะเผลอให้ข้อมูลส่วนตัวไปเยอะเกินความจำเป็น หรือบางทีก็เชื่อสิ่งที่ AI บอกง่ายเกินไป โดยไม่ได้ตรวจสอบก่อน
อืม จริงค่ะ ฟังดูแล้วมีหลายจุดให้ต้องระวังเลยนะคะ ทีนี้พอเราเห็นภาพรวมความเสี่ยงแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราเราท่านท่านคนใช้ทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ จะป้องกันตัวเองยังไงได้บ้าง
อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ ย้ำเลยว่าห้ามเด็ดขาดคือ อย่าเผลอเอาข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลที่มันละเอียดอ่อนมากๆ หรือข้อมูลที่เป็นความลับของบริษัท ไปป้อนใส่ใน AI สาธารณะเด็ดขาดเลยครับ
อันนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็อีกอย่างคือ ควรอ่านพวกนโยบายความเป็นส่วนตัว หรือ privacy policy ของแอป หรือบริการ AI ที่เราจะใช้ดูก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าเขาเอาข้อมูลเราไปทำอะไรบ้าง เก็บยังไง
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนอ่านเงื่อนไขก่อนกด agree อะไรทำนองนั้น
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ต้องระวังพวกอีเมล หรือข้อความแปลก ๆ ที่หลอกเอาข้อมูล หรือที่เรียกว่า phishing อะครับ เดี๋ยวนี้ AI มันเก่งช่วยเขียนให้ข้อความพวกนี้มันดูเนียนขึ้นเยอะเลย
แยกยากขึ้นไปอีกนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ต้องสังเกตดีๆ สุดท้ายก็คือลองเช็คในมือถือในคอมเราดูหน่อยครับว่าแอปต่างๆ เนี่ยมันขอเข้าถึงข้อมูลอะไรของเราบ้าง อันไหนไม่จำเป็นก็ปิดไป จัดการสิทธิ์ให้เหมาะสมครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ อย่างเวลาเราใช้ AI ช่วยเขียนอีเมล ถ้าเผลอใส่ชื่อลูกค้าหรือรายละเอียดโปรเจกต์สำคัญสำคัญลงไปนี่ แป๊บเดียวเอง ลืมตัวได้ง่าย ๆ เลย
ใช่ครับ มันสะดวกก็จริง แต่ก็ต้องระวังมาก
ค่ะ นั่นก็เป็นส่วนของคนทั่วไปนะคะ แต่อีกมุมที่สำคัญมาก ๆ ก็คือฝั่งองค์กรหรือบริษัทต่างๆ ที่ต้องมีเกราะป้องกันที่แข็งแรงกว่าเดิมเยอะเลย ตรงนี้มีแนวทางยังไงบ้างคะ
สำหรับองค์กรนี้ต้องเอาจริงเอาจังเลยครับ อย่างแรกคือต้องมีนโยบายการใช้ AI หรือ AI usage policy ที่ชัดเจนไปเลยกำหนดเลยว่าอะไรทำได้ อะไรห้ามทำ โดยเฉพาะการห้ามใช้ AI สาธารณะ กับข้อมูลสำคัญของบริษัท หรือข้อมูลลูกค้า
แล้วต้องสื่อสารให้พนักงานเข้าใจด้วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่ประกาศลอย
ถูกต้องครับ ต้องสื่อสารให้เข้าใจถึงเหตุผลและความเสี่ยงด้วย อาจจะต้องมีการอบรมเรื่องพวกนี้ เรื่องความเสี่ยง เรื่อง Shadow AI ให้พนักงานตระหนักกันจริง
ๆ ต้องสร้างความเข้าใจกันทั้งองค์กรเลย
ๆ ครับ แล้วก็ต้องลงทุนในเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยด้วย เช่นพวกระบบ Data Loss Prevention หรือ DLP ที่มันช่วยตรวจจับได้ว่ามีข้อมูลสำคัญกำลังจะหลุดออกไปหรือเปล่า การเข้ารหัสข้อมูลก็สำคัญครับ
อ๋อ มีเทคโนโลยีมาช่วยเสริม
ครับ รวมถึงนำพวกกรอบการกำกับดูแล AI หรือ AI governance แล้วก็ TRIAS ซึ่งเป็นแนวคิดเรื่องการจัดการความน่าเชื่อถือ ความเสี่ยง และความปลอดภัยของ AI มาปรับใช้ด้วย
ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ
ด้วย สุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือ ต้องประเมินความเสี่ยงแล้วก็ทดสอบระบบ AI อย่างสม่ำเสมอครับ มันไม่มีอะไรปลอดภัย 100%ตลอดไป
ฟังดูมีมาตรการหลายชั้นเลยนะคะ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ การจะทำให้พนักงานทุกคนเข้าใจและปฏิบัติตาม policy หรือการสร้าง AI literacy ให้ทั่วถึงทั้งองค์กรนี่น่าจะท้าทายพอสมควรเลยนะคะ
ท้าทายมากครับ ต้องทำอย่างต่อเนื่อง และต้องเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ทุกคนให้ความสำคัญจริง ๆ ครับ ทีนี้พอเรามองภาพรวมแล้วเนี่ย ช่องทางที่ข้อมูลมันรั่วไหลออกไปได้ ก็มาจากหลายทางเลยนะครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็มีการโจมตีทางไซเบอร์ตรงๆเลย อย่าง phishing ที่คุยกันไป malware หรือพวก ransomware ที่เรียกค่าไถ่ข้อมูล
อืม อันนี้เราได้ยินบ่อย
ครับ หรืออาจจะเกิดจากการตั้งค่าระบบผิดพลาดเองขององค์กร หรือแม้แต่ความผิดพลาด ความไม่ระวังของคน เช่นทำโน้ตบุ๊กหาย ส่งอีเมลผิดคน
Human error นี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ที่มาแรงมากๆ ตอนนี้ก็คือ Shadow AI ที่พนักงานอาจจะใช้โดยไม่ได้ตั้งใจหรือรู้เท่าไม่ถึงการนี่แหละครับ
สรุปคือมีทั้งจากข้างนอก ข้างใน แล้วก็จากเครื่องมือที่เราใช้เองด้วยนะคะ แล้วพอข้อมูลมันหลุดไปแล้ว ใครล่ะคะที่จ้องจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปใช้ประโยชน์
กลุ่มหลักๆ ก็คงหนีไม่พ้นอาชญากรไซเบอร์ครับ เขาอาจจะเอาไปขายในตลาดมืด เอาไปใช้แบล็กเมล เรียกค่าไถ่
หรือบางทีก็อาจจะเป็นคนในองค์กรเองที่อาจจะประสงค์ร้าย หรือแค่พลั้งเผลอไป
ก็เป็นไปได้ครับ หรือบางกรณีอาจจะเป็นหน่วยงานรัฐบางแห่ง หรือแม้แต่คู่แข่งทางธุรกิจที่อยากได้ข้อมูลไปใช้ประโยชน์
โห มีหลายกลุ่มเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
สรุปแล้วนะคะ ความเสี่ยงเรื่องข้อมูลรั่วไหลจากการใช้ AI เนี่ย เป็นเรื่องจริงจังมาก ๆ ที่เราทุกคนต้องให้ความสำคัญเลย การป้องกันต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อน คือใช้งานอย่างมีสติ ระมัดระวัง รู้เท่าทันมัน
ครับสำคัญที่สุดคือความตระหนักรู้ของเราเอง
ใช่ค่ะ ส่วนองค์กรก็ต้องมีบทบาทสำคัญในการสร้างเกราะป้องกันที่แน่นหนา ทั้งเรื่องนโยบาย เทคโนโลยี แล้วก็การสร้างความเข้าใจให้คนในองค์กรด้วย
ถูกต้องครับ ต้องทำควบคู่กันไปทั้งสองส่วน
ค่ะ
แต่ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยที่ AI มันจะยิ่งเก่งขึ้นไปอีกพัฒนาไปเรื่อยๆ มันเป็นได้ทั้งเครื่องมือที่จะมาช่วยเราป้องกันภัยคุกคามต่างๆ ได้ดีขึ้น
อืม เหมือนเป็นผู้ช่วยด้านความปลอดภัย
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็อาจจะกลายเป็นเครื่องมือที่ผู้ไม่หวังดีเอาไปใช้โจมตีเราได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นเหมือนกัน
กลายเป็นดาบสองคมไปเลยนะคะ
ครับคำถามคือเราจะหาจุดสมดุลตรงนี้ยังไง เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าการพัฒนาและการนำ AI มาใช้เนี่ย มันจะมาย้อนกลับมาทำร้ายเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลเราซะเอง อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่พวกเราคงต้องช่วยกันหาคำตอบกันต่อไปครับ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลวันนี้ค่ะ
ยินดีครับ